สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมกับช่างแอร์เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าช่างแอร์กับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำไมไปพวงกันเป็นผลผลพวงกันได้ท่านผู้ชมเราต้องมาโยงเรื่องกันว่า ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐและก็ประชาชนต้องต้องต้องช่วยกันนะครับว่าการไม่กระจายเชื้อโรคเนี่ยเราก็พอเข้าใจแล้วว่าการอยู่บ้านตนเองนะครับการอยู่ในอาณาบริเวณบ้านตนเองพยายามไม่ไปไหนแต่ถ้าเราไปนะครับเราต้องใส่แมสนะครับมือต้องล้างหลังจากกลับมาแล้วเสื้อผ้าก็เอาไปซักนะครับซักแล้วก็ตากแดดท่านผู้ชมมือไม้ก็อย่ามาจับอย่างที่ว่านี้นะครับก็คือเชื้อ มันเป็นเชื้อไข้หวัดที่แบบ มันแรงกว่าไข้หวัดใหญ่ท่านผู้ชมโควิด สิบเก้า เนี่ยนะก็จะมาสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอู่ฮั่นไม่ว่าจะเป็น อิตาลีท่านผู้ชมเมืองร้างกันไปแล้วนะครับนี่ภูเก็ตนี่ก็นะครับได้ข่าวเมื่อวันสองวันมานี้เองก็ปิดเมืองไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมเพราะว่าโจเคยทำคลิปเมื่อไว้เดือนมกรานะครับว่า ถ้าภูเก็ต กลายเป็นเมืองร้างเราจะทำอย่างไรอันนี้ก็แค่เป็นการคาดคะเนที่โจพูดไว้เพราะว่านะครับ มันจะเหมือนอู่ฮั่นเลยท่านผู้ชมคือคนในก็ไม่ให้ออกคนนอกก็ไม่ให้เข้านี่ เราเป็นการกักกัน เป็นการช่วยทางรัฐอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วยแบ่งเบาภาระเรามาทราบกันก่อนว่าเอ๊ะช่างแอร์กับ โควิด สิบเก้า เนี่ยมันผลพวงกันยังไงนะครับ อย่าง เราอยู่กับบ้านถ้าท่านผู้ชมอากาศสภาพอากาศร้อนๆเนี่ย อ้าวแอร์ก็มาเสียนะครับใครอยู่คอนโดเลยแอร์มาเสียนะครับต้องไปซื้อพัดลมไปซื้อพัดลมก็ต้องอ้าวมีพัดลมหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าห้างเปิดหรือไม่นะครับปิดหรือยัง อ้าวไปร้านนะครับเราก็ต้องโอ้ยท่านผู้ชมในการระแวดระวังนี้เป็นอะไรที่แบบ ตื่นตระหนกกันมากนะครับต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูง นะครับแล้วทีนี้นะครับ หลังจากที่เราอยู่บ้านเนี่ย แอร์เสียนะครับ อ้าว แอร์เสียแอร์ไม่เย็นเพราะว่าอากาศเนี่ยร้อนมากที่บ้านผมเนี่ยสี่สิบเอ็ด อ่ารู้สึกเหมือนสี่สิบสองท่านผู้ชมอย่าง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่บ้านนะครับอ้าวแอร์เสีย แอร์ไม่ร้อนอ้าวเอาช่างแอร์มา ท่านทราบหรือไม่ครับว่า ช่างแอร์ท่านนั้นน่ะหรือบริษัทนั้นๆก็แล้วแต่นะครับว่า ยังไงโจก็ต้อง อ่ากราบขอโทษด้วยนะครับคือเราไม่ได้ใส่ร้ายช่างแอร์ว่าเอ๊ะต้องติดโควิด สิบเก้า คือเราไม่ทราบว่านะครับช่างเนี่ยเขาติด โรคมาหรือเปล่านะครับเราก็ยังไม่รู้แล้วเพราะว่าเขาไปหลายบ้านไงไปบ้านนี้ไปบ้านนั้นไปบริษัทนั้นไปบริษัทนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาติดโควิด สิบเก้า มา เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมการมาซ่อมแอร์การมาดูแอร์เนี่ยโอ้โหเข้ากับบรรยากาศเลยนะครับ พอซ่อมเสร็จออกจากบ้านไปเราอุตส่าห์อยู่ในบ้านนะครับ เราพยายามที่จะไม่ติดโควิด สิบเก้า ขังตัวเองอยู่ในบ้านท่านผู้ชม เราต้องมาติดโควิด สิบเก้า จากช่างแอร์นี่แหละท่านผู้ชม คือถ้าไม่ติดก็เป็นการโชคดีไปแต่ถ้าเราติดล่ะท่านผู้ชม อยู่กับบ้านเราต้องติดเองนะครับเราต้องติด โควิด สิบเก้า จากช่างแอร์เนี่ยโอ้เป็นอะไรที่แบบว่ามากมายมหาศาลติดกันทั้งบ้านเลยเพราะว่าเปิดแอร์ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไอเนี้ยโควิด สิบเก้า เนี่ยก็วิ่งกันว่อนเลยนะครับก็คือกระจายเลยเราไม่รู้ว่าตอนที่คุยตอนที่จะปิดปากหรืออะไรก็แล้วแต่เขามาสัมผัสไงสัมผัสตามผนังตามทุกๆที่นะครับที่บริเวณบ้านเรา แล้วเราก็ไปสัมผัสเข้านะครับเพราะว่าเชื้อมันยังกระจายทั่วไปท่านผู้ชมในบริเวณบ้านเรา นี่แหละโจก็เลยมาคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าได้รับฟังกันว่าช่างแอร์นะครับกับโควิด สิบเก้า นี้มาด้วยกันท่านผู้ชมเราติดกันทั้งบ้านเลย นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าเรามากุขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นได้ ทั้งๆที่เราอยู่ในบ้านเราเองนะท่านผู้ชม เราต้องติดจากแอร์นะครับ ทีนี้พอเปิดแอร์ปุ๊บนะครับโอ้ยความเย็นก็สบายท่านผู้ชมแต่เราต้องมาเป็นไข้ นะครับไข้สูงด้วยนะครับ อุณหภูมินี่ก็ขึ้นสูงตามนะครับพอไปตรวจก็พบโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมขอฝากเรื่องนี้ไว้นะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แล้วก็ช่างแอร์ นะครับเราก็ไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีอะไรใครนะครับแต่ว่าเป็นการระมัดระวังและก็ให้มีสตินะครับ ในการที่เราจะใช้นะท่านผู้ชมช่วงนี้คือเราต้องช่วยตนเองก่อนนะครับและขอบอกนะครับว่า ไม่ว่าช่างแอร์จะอยู่ในสำนักงานที่ต่างๆทั่วไปนะครับไปซ่อมไปติดตั้งหรือแม้แต่นะครับ ไปรับเหมา ติดตั้งก็ช่างนะครับเปิดแอร์มานี่ก็เราไม่แน่ใจท่านผู้ชม นะครับไม่ได้ไปใส่ร้ายใครแต่ก็เกิดขึ้นได้กับทุกที่ทุกสถานที่นะครับสถานที่ทำงานการศึกษาทั่วไปนะครับถ้ายังไม่ยังไม่หยุดอาห้างร้านนะครับ แล้วก็ขอบอกนะท่านผู้ชม ห้างใดๆร้านใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีแอร์นะครับในนะครับในสถานที่ประกอบการต่างๆ สามารถติดโควิด สิบเก้า ได้นะครับเราก็รู้นี่ท่านผู้ชมร้านค้าร้านใดที่เปิดโอ้ยหลายๆชั่วโมงเข้านะครับคนเข้าคนออกคนเข้าคนออกท่านผู้ชมแล้วคุณทราบหรือไม่ว่าคนในนั้นน่ะมันติดมากันมาแล้ว นะครับ เนี่ยร้านค้าที่ติดแอร์ ที่ทำการที่ติดแอร์ และก็สถานประกอบการที่ติดแอร์ร้านค้าใดๆที่ติดแอร์แม้ตัวแม้แต่ตัวบ้านที่ติดแอร์ สามารถติดโควิด สิบเก้า ได้อย่างมหาศาล โจขอบอกนะครับ จบเลยนะครับโควิด สิบเก้า กับช่างแอร์ สิบอกให้